กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมจะมาสอนดาวน์โหลดนะครับ Addon Pack RLCraft นะครับครั้งที่แล้วนะผมไม่ได้ดูนะครับว่าคนสร้างเขามาให้แจกเป็น MediaFire วันนี้ก็เลยจะมาแจกเป็นแบบไฟล์อื่นนะผมโอเคเนาะ ก่อนอื่นนะเข้าลิงก์ด้านล่างของผมนะ จากนั้นนะเข้ามาแล้วมันก็อยู่ในหน้านี้ทั้งหมด เลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะให้กดติ๊กไปฮะ นี่นะแล้วก็รอมานะครับผม10 วิแล้วก็คลิก to continue ครับผมไปเลยนะ เอากดเอาหน้านี้ออกไปนะครับเพราะไม่ต้องใช้นะครับหน้านี้นะครับเอาไป หน้านี้นะครับผมชึบแล้วก็กลับไปหน้าเดิม เลื่อนลงมาข้างล่างนิดหน่อยจะมีคำว่า get link นะ เห็นไหมครับตรงนี้ตรงนี้กดไปเลยครับอ่ะกดผิดอันนะผม เอาไว้แล้วกดที่ get link นะ นี่นะ โอ้เข้า Lazada เนี่ย ดีมา นี่นะครับผมแล้วก็จะเข้ามาที่MediaFire เรียบร้อยแล้วนี่นะคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละทุกคนนะ ก็จากนั้นก็ดูที่คลิปเราเลยนะครับผม